ผมพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะวันนี้ จะพามาดู ผมเจอแหล่งน้ำแหล่งน้ำใหม่ น้ำใสมาก น่าเล่น มา พาลงไปดู นี่ โอ้โห แต่ว่าทางลงค่อนข้างที่ว่าจะใจนี่นิดนึง จอดรถไว้ทางนู้นนู่น จอดรถไว้นู่นแล้ว ไป คือตรงเนี้ยน้ำมันแห้ง พอน้ำมันแห้งแล้วมันบอกว่าน้ำมันใสใสน่าเล่นมาก นี่เดินข้ามได้เลยนะ จากแต่ก่อนจะเป็นแบบ มันจะเป็นแม่น้ำน้ำมันจะเยอะกว่านี้ นี่เราสามารถที่จะเดินข้ามได้เลย โอ้มีหอยไหมไงน้ำเย็นนะ โอ้ไป ไปขึ้นไปทางนี้ นี่ จากเมื่อวานที่มาสำรวจถือว่าน้ำใส น้ำใสเย็นมากเลย นี่มาดูตรงนี้ นี่ตรงนี้มีน้ำตก วันนี้เด็กๆหยุดพอดี ก็เลยพามาด้วย น้ำใสมาก ตรงนู้นก็เป็นร่องน้ำตก ตรงนี้ก็นี่เลย ได้ร่ม โอ้รังนก นี่ได้ร่ม ได้ร่มอยู่ด้วย เป็นไงหนู เย็นไหม
เย็น
เย็นยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
ถ้าจะนั่งก็เดี๋ยวเอาก้อนหินมาวาง
โอ้ยเรานั่งเลยแล้ว
งั้นก็ลืมเอาเสื้อมา
โอ้ยเราไม่ต้องนั่งเสื่อหรอก
ปูนอน
ฮะ
ปูนอนไง
นี่ตรงนี้โอ้โห เป็นแบบร่องน้ำตก โอ้โหลูกปลาลูกปลา น้ำใสมาก นี่โอ้โห ตรงนี้ น้ำใสมาก โอ้โห น้ำเย็นมาก น้ำก็จะไหลไหลไปไหลไป นี่ นี่โอ้โห น้ำเย็นมากๆ อยากลงยัง
อยากลง
นี่ เตรียมตัวมาเล่นน้ำ
ใช่
เตรียมตัวมาเล่นน้ำ
มาเล่นน้ำด้วยกัน
เล่นน้ำเหรอ
ใช่
ไม่เอาไม่เอาไม่ลงอ่ะ
เร็ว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 
ฮะ
เร็วเร็ว
สักหน่อยหนึ่งเหรอ
มามามา
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำร่องน้ำไหลมา โอ้เย็นไหม
เย็นสดชื่นมีปลาด้วย
แต่ถ้าตรงนี้จะนั่งเล่นไม่ได้ จะนั่งเล่นได้อยู่ตรงทางด้านล่าง นี่ทางด้านล่างจะเป็นแอ่ง เย็นเจี๊ยบ นี่ก็จะเป็นชั้นๆเลย นี่ฮึบถ้าตรงนี้จะน่าเล่น ตรงนี้จะเป็นแอ่ง แอ่งแบบว่าน่าเล่นเลยตรงนี้ นี่ โอ้ย
มันมีแต่
อันนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตก โอ้โห
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นลุกขึ้น
ขอเราด้วยลงไปหลายคนด้วย